รวม 7 อันดับดาราคนดังในวงการบันเทิง ต้องกักตัวหลังมีความเสี่ยงสูง คนในแวดวงการบันเทิง นอกจากต้องปรับตัวในการทำงานในกองถ่ายแล้ว ยังมีดาราหลายคนที่ตรวจแล้วผลเป็นบวก และพากันกักตัวเป็นจำนวนมาก ซึ่งบางรายถึงกับมีดราม่าเรื่องไม่ยอมกักตัว ทำให้คนในพื้นที่ต้องเดือดร้อน ซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมได้เลยจ้า แอปทักษอรทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงกันไม่ได้สำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแอปทักษอรหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ไปร่วมงานกับนักแสดงสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร จึงรีบเดินทางไปตรวจและกักตัว 14 วัน ล่าสุดสาวแอปก็ได้เผยผลตรวจที่ผ่านมา สรุปผลออกมาว่าเป็นลบและอยู่ในระหว่างการกักตัวณวัฒน์ อิสรไกรศรีเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นผลตรวจเป็นบวก ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและพิธีกรชื่อดัง พร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียด พบว่าไทม์ไลน์นั้นมีการเข้าไปอัดรายการช่องดังหลายช่อง พร้อมทั้งขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง สมรักคำสิงห์เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นผลตรวจเป็นบวก และได้มีการอัดคลิปบอกข่าวนี้กับแฟนๆว่าตัวเองนั้นแจ็คพอตโดยเมื่อเช้าเข้าไปตรวจเพื่อที่จะอัดรายการในวันพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายหมอโทรมาบอกว่าผลตรวจเป็นบวก เจ้าตัวนั้นถึงกับงง เพราะไม่มีอาการอะไรเลย โดยเจ้าตัวได้เผยว่า ก่อนหน้านี้ได้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็น ขนาดอยู่ที่บ้าน ส่วนมากจะนั่งอยู่คนเดียวไม่ได้สุงสิงกับใครเบสรักวนีคำสิงห์และตงตงเดอะสตาร์จากกรณีข่าวที่อดีตนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์ได้ตรวจพบว่าผลนั้นเป็นบวก งานนี้ทำเอาคนใกล้ชิดอย่างลูกสาวคนสวยอย่างเบสรักวนีและหวานใจอย่างหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวกับแฟนๆด้วยเช่นกัน ว่าทั้ง 3 คนนั้นได้เข้าการตรวจพร้อมกัน เนื่องจากเป็นการตรวจล่วงหน้าก่อนที่จะเข้ารายการ และเมื่อผลตรวจของสมรักออกมาแล้วติดเป็นบวกนั้น ทางด้านเบสและตงตงก็ได้มีการโพสต์และบอกผลตรวจของตนเองเช่นกัน โดยพบว่าผลเป็นลบทั้งคู่พิมถาธานิดา จากกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นของนักแสดงสาวพิมถาธานิดา ได้ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นผลตรวจเป็นบวก พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ลงในอินสตาแกรมทำเอาโลกโซเชียลร้อนขึ้นมา โดยหลายคนมองว่าพิมถานั้นมาจากพื้นที่สีแดง แต่พอเดินทางมาเชียงใหม่ทำไมถึงไม่ยอมกักตัว บางคนมองว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคม สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ที่เจ้าตัวได้เดินทางไป รวมถึงสร้างความไม่พอใจให้กับคนเชียงใหม่เป็นอย่างมากแบงค์ทิติ จากกรณีที่ข่าวกระแสดราม่าของแบงค์ทิตินั้น ได้เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีภาพออกมาว่าได้ไปร้านอาหารกับดาราสาวพิมถาธานิดา โดยในเวลาต่อมาพิมถาได้ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นผลตรวจเป็นบวกทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทั้งสองคนนั้นมาจากพื้นที่เสี่ยงทำไมไม่กักตัว 14 วัน ก่อนจะเดินทางไปร้านอาหารต่างๆ ภายหลังหนุ่มแบงค์นั้นได้มาเผยผลตรวจตัวเองว่าผลเป็นลบ ซึ่งผลตรวจของหนุ่มแบงค์นั้นพบว่าเป็นเชื้อตาย จากที่เคยติดมาจากครั้งก่อน แต่ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ ส่วนของน้องสาวนั้นผลเป็นลบไม่พบเชื้อ